ว้าวโอ้ ใส่อ่อนๆเอาครับ ค่อยๆตำนะกระเด็นมัดเออ ได้ นี่ความหอมหวานจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ หอมเลยเนาะ
อืม
นี่สวยแบบนี้ ชึบ มับ
อาจจะไม่ได้ย่างยังหอมแล้วอะ
หอมไหม
<laughs>
หอมวางแล้วแล้วก็ทาน้ำมันนะครับนี่ ทา ว้าวสวยงาม ฮึบนี่ไส้พันตะไคร้ของแท้ครับของแท้ <laughs> อือหือ อืม ฮึบ ฮึบอือเป๊ะๆเลยครับ อือหือ นี่ ใส่ ใส่อ่อนงามๆครับพี่น้องมือนี่ เมนูไส้ย่างพันตะไคร้ อ้าวเริ่มแรกครับเรามาทำความสะอาดความคาว ชึบเกลือครับ ชึบ
ยังมันด้วย
อ่าใส่แป้งมันล่างความคาวออกนะครับนี่ อืมคลุกเข้าไปเลย นี่ นี่ใส่แป้งมันกับเกลือนะอย่างดีเลยเด้ แช่ไว้ประมาณสักห้านาทีก็พอครับผมแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า เออ นี่ นี่สวยงาม ดึง ต้ม นี่ ฮึบชึบต้มให้มันสุก นาทีก็ได้ละ ว้าว นี่แหละโอ้โหสุดยอดเลยครับ ว้าวโอ้ ใส่อ่อนๆอำลำเนาะ
โอ้สวยงาม
แก้วเลยแบบนี้ นี่อู้ แก้ว
โอ้ใสเลยนะ
ใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวเริ่มมัก ชึบชึบ เดี๋ยวเราจะเอาไปพันไง ชึบนี่ นี่สวยคือกัน ชึบประมาณนี้เนี่ย นี่ ชึบ เด็ดที่สวย ตีกันปาดชึบ นี่ แบบนี้ เป็นเส้นแบบนี้ สวยไอ้เครื่องมักเราก็มีสามเกลือนี่แหละกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีครับ ค่อยๆตำนะกระเด็นมัดเออค่อยๆตำไป หอมเลยอ่ะ
อืม
อืม โอ้เอาพอหยาบๆครับใส่ลงไป จวก นี่ความนัวอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ความหอมหวานจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่พอประมาณไม่ต้องใส่หลายดอกนี่มักมัน โอ้ หอมเลยเนาะ
อืมหอมเลย
สีสัน ใช้ได้เลย นี่ใส่ครับ ล็อกมันไว้กับไม้จิ้มแขว ที่ใส่แล้ว อย่าง <laughs> ม้วนใส่ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปย่างครับนี่ ชึบ นี่ นี่ล็อกให้มันอยู่ ชึบนี่สวยแบบนี้ ชึบ มับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ <laughs> นี่ มาเข้ามา นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เท่ไหมสวยนะ เออแบบนี้ ชึบ โอ้ได้หลายได้เนาะ
อืม
สวยงามเลยได้เยอะ ชึบ ลงเตาลงไปเจ๋ว นี่ ระวังแล้วเราก็ทาน้ำมันนะครับนี่ ทา ไม่ให้มันใหม่นะ นี่ทาน้ำมันลงไป มันจะได้สวยๆนะ เอ๊ะ นั่นเห็นไหมสวยไหม ก็ทานะครับทาน้ำมัน เพราะว่ามันก็มีน้ำมันของมันส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะ นี่ โอ้สวยเนาะ
อืม
นี่แบบนี้แหละสวยงาม
โอ้
โอ้ สุดยอดว้าวสวยงาม ฮึบนี่ เรียบร้อยครับ ชึบ โอ้ ไส้พันตะไคร้ของแท้ครับของแท้ ชุ่มข้าว สุดนี่อันน้อยนะ อืออ่อนละทวย อืมหอมนะ มีความหอมของตะไคร้ด้วยนะ เอาจริงนะ ลองดู อืม โอ้ แซ่บ นะ จักหน่อยอืม ยอดพี่น้อง อืม ฮึบ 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 คือกินแบบ เอาตะไคร้ไปด้วยนะแบบนี้ อุ้ยตะไคร้รุด <laughs> นี่โอ้โห อือหือ อืม มีตะไคร้ เออเป๊ะๆ อือหือ อืม นี่ กินทั้งตะไคร้ มันเข้ากัน เออเป๊ะๆเลยครับ อือหือ เข้ากัน
จวด
จวด
ว้ายช่องคอ
อ้าย
อ
มาเหื
อ
อะ
อา ต้นหอมอีหลีเด้
หอมปะ
หอม
เออสุดยอด
อื
อืม
ม
ว่ะ
อ
เป็นืไง
ม
หอมตะไคร้เนาะ
อืมหอมไม่ค่อย
นัวเนาะอืม ว่ะ
โอ้แซ่บ
สุด <laughs> น้องเอ้ย เฮ็ดกินกันเด้อ อืมอร่อยอืร่อย
อ ม